Hello My name is g i r i p o t n a n i m My nickname is Is Now I'm 1 years old I'm studying at King Kut Institute Technology l a ก a b a n g Faculty of Business a d Management First year สวัสดีครับผมชื่อใน g i ก i p o r t n i n i m ชื่อเล่นชื่ออายุ19ปีกำลังศึกษายอยู่ที่สถาบันเจ้าคุณทหารละกระบังคณะบริหารธุรกิจชั้นปีที่หนึ่ง I think English is really necessary and important for me because of c o u n t r y of the world use English as primary language for transcontinental and international communications depending purpose for it for which it is to be discussed in each area This is the reasons why I study English เพราะผมคิดว่าสังกฤษมันสําคัญและจาเป็นสําหรับผมปัจจุบันสังกฤษเป็นภาษาที่คนทั่วโลกใช้ เป็นภาษาหลักในการสื่อสารโดยจุดประสงค์ต่างๆครับก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมผมเลือกเรียนสังกฤษเหตุผลที่ผมพัฒนาสังกฤษก็เพราะว่าอยากจะสุทนากับคนต่างชาติได้สะดวกมากขึ้น For the past two years up to present that I have been studying with the best English, they help me a lot. in many area s that I do not yet understand or still have and made me gain more knowledge to improve my speaking, reading, and writing skills to use in a real situation. ตั้งแต่ที่เรียนกับ The Best English มาประมาณ2ปี The Best English ก็ให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านการอ่านการพูดหรือการเขียนเพื่อเอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวัน When I study วิดีเบสอังกฤษทุกชั้นวิดีดิฟเฟอเรนต์ชูเตอร์ได้ให้อะไส้สิ่งนั้นที่ทำให้ผมเข้าใจมากขึ้นและรู้มากขึ้นและบางครั้งเมื่อผมไม่เข้าใจผมถามพวกเขาและพวกเขาให้คำตอบที่ทำให้ผมเข้าใจได้ง่ายๆความประทับใจตั้งแต่ที่เรียนวิดีเบสอังกฤษมาครับก็ ด้เรียนกับหลายติวเตอร์มาที่มีมาตรฐานเหมือนกันเลยก็คือสอนให้ผมเข้าใจง่ายขึ้นแล้วก็มีความรู้ใหม่ๆมากขึ้นครับแล้วก็เวลาที่ไม่เข้าใจก็เขาก็อธิบายให้คำตอบที่ง่ายแล้วก็ทำให้ผมเข้าใจได้ง่ายขึ้น Studying with the best English we are able to show the study time according to our free time and we can ask the matter from other source that we understand The Teaching m t ็ h o อัปเดต t e t o บเ a งอัล u ันเดอร์สเตนอิสเการเรียนสังกษิกษกับ The Best English นะครับเราสามารถเลือกเวลาที่เราว่างได้หรือเราสะดวกได้ครับแล้วก็สามารถถามในสิ่งที่เราไม่เข้าใจกับ The Best English ได้ครับแล้วก็วิธีการที่สอนเข้าใจง่าย The Best English We are the best body for your study